อ่ะนะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปดูบ้างอันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยมีตัวตนจริงๆนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นพบนะครับ
ค่ะ
เอ่ออัลลิเกเตอร์นะครับสายพันธุ์ใหม่ของโลกเจอที่ไทยนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับนักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์นะครับรวมถึงนักวิจัยจากประเทศเยอรมนีนะครับแถลงค้นพบซากดึกดำบรรพ์อัลลิเกเตอร์สายพันธุ์ใหม่ของโลกนะครับอายุ
อืม
สองแสนสามหมื่น ปีนะเจอที่จังหวัดนครราชสีมามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าอัลลิเกเตอร์มูลเอนซิสนะครับหรือว่าอัลลิเกเตอร์แม่น้ำมูลอันนี้เขาบอกว่าอ้างอิงจากชื่อตามแหล่งที่ค้นพบใกล้กับแม่น้ำมูลนะไอ้ซากตัวอัลลิเกเตอร์เนี่ยมันโดนค้นพบที่ตำบลโนนสูงนะครับลักษณะของมันเนี่ยเขาบอกว่าหัวกะโหลกเนี่ยจมูกกับปากเนี่ยกว้างและสั้น
ค่ะ
เบ้าฟันเนี่ยจะใหญ่
อืม
ลักษณะเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับอัลลิเกเตอร์จีนอันนี้ตามภาพนะน่ารักไหมเหมือนเหมือนตุ๊กแกไหม
โอ้โห เหมือนนะคะตุ๊กแกตัวใหญ่
เออมันจะเป็นญาติกับจระเข้
เหมือนลูกลูกจระเข้อืม
คาดว่ามีบรรพบุรุษร่วมกันกับอัลลิเกเตอร์จีนนะครับแล้วก็สาเหตุเนี่ย คือเขาสันนิษฐานว่ามันมีการยกตัวทางธรณีเมื่อ ยี่สิบสาม ล้านปีก่อน ที่ราบทิเบต
ค่ะ
ทำให้อัลลิเกเตอร์เนี่ยมันแยกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกอยู่ที่จีนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาทางแม่น้ำโขง
อืม
แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์เฉพาะตัวนี่คือขนาดของมัน
โห
นะเทียบกับคนนะครับอันนี้เจอหัวกะโหลกมันแต่ว่ามันมีหลักสังเกตนะคือหลายคนเขาก็แยกไม่ออกว่า ไอ้ไอ้เข้เนี่ยจระเข้เนี่ยกับอัลลิเกเตอร์เนี่ยมันต่างกันยังไงหลักการแยกเนี่ยคือปากจระเข้รูปตัว V
ค่ะ
แต่ปากอัลลิเกเตอร์เนี่ยรูปตัว U ปากคือแบบมันจะบานๆกว่าแล้วก็
อืม
แหล่งอาศัยปัจจุบันนี้จระเข้เจอได้ทั่วโลกนะครับอัลลิเกเตอร์เนี่ยเจอได้ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ที่อเมริกาที่จีนแต่ว่าของไทยเนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วอันนี้เจออายุ
ค่ะ
สองแสน ปีแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเวลาหุบปากอันนี้ง่ายเลย
ค่ะ
หุบปากจระเข้เวลาหุบปากเนี่ยจะเห็นฟันบนฟันล่างสลับกันเคยเห็นไอ้เข้ใช่ไหม
อ่ะฮะ ค่ะ
ฟันบนฟันล่างสลับกันแต่ว่าอัลลิเกเตอร์เนี่ยเวลาหุบปากเนี่ยจะเห็นฟันบนอย่างเดียว
อ่า
โผล่มาครอบปากล่าง
อืม
แต่ว่าลักษณะนิสัยของมันไอตัวในรูปเนี้ยคือ มันจะเชื่องกว่าจระเข้นะ
อ่าค่ะ
คือมันจะไม่ดุเท่า อันนี้ เป็นไงใบบัวสนใจไหมครับ
อ๋อ น่าเอามาเลี้ยงที่บ้านนะคะเนี่ย
มันก็น่ารักนะ
เพราะน้องเชื่องไงน้องเชื่องไม่ดุ
ฮะ อ่านะครับอันนี้ก็
น่ารัก
ว่ากันไปนะครับที่ค้นพบนะครับเกี่ยวกับไทยนะครับอัลลิเกเตอร์นะครับพันธุ์แรกของโลกนะครับอัลลิเกเตอร์แม่น้ำมูลนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ